สวัสดีวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพของน้ำในบ่อเก่า จะเห็นว่ามีดินเกยตื้นมาแล้ว แสดงว่าน้ำแห้งถึงระดับต่ำสุด ส่วนระดับสูงสุดก็คือมันเคยท่วมขึ้นมา เอ่อ เพียบกับสะพานนี้ล้นสะพานนี้จนเดินเดินบนสะพานนี้ก็ต้องลุยน้ำนะครับ เราก็สมมุติให้ระดับสูงสุดก็คือระดับที่ต้องลุยน้ำนี้เป็นระดับสามเมตรนะครับ โดยคิดเอาจากเสาต้นแรกที่เห็นสีพ่นนั้นไหมครับ เสาต้นแรกนั้น ที่มันอยู่โคนเสาของมันอยู่ที่โคนเสาอยู่ที่ต่ำสุดอะจุดต่ำสุดอะก็คือให้มันเป็นระดับศูนย์แล้วก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สาม สามก็คือระดับ บนพื้นสะพาน เดี๋ยวจะพาไปดู ซึ่งปีนี้โอกาสดีมากที่น้ำมันแห้งถึงขนาดนี้ ซึ่งเดิมทีมันไม่เคยแห้งถึงขนาดนี้เราก็เลยทำสเกลวัดระดับน้ำไม่ได้ปีนี้เราทำได้เพราะน้ำมันแห้งนะครับนี่ฮะก็คือว่าแฉะน้ำนิดๆเนี่ยก็คือให้มันเป็นศูนย์เลย สมมุติให้มันเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ขึ้นมาหนึ่งเมตร สูงขึ้นไปสองเมตรนะครับ แล้วก็ระดับ บนพื้นสะพานนู้นให้เป็นสามเมตรครับ แล้วก็ตีสเกลคร่าวๆไว้อย่างนี้ ช่วงสีขาวนี่ช่วงหนึ่งถึงสองเมตร แล้วก็สีส้มนี้ก็เป็นศูนย์ถึงหนึ่งเมตร ไอ้สีชมพูนั้นอยู่ตรงกลาง ศูนย์จุดห้า อันนี้สีชมพูนี้ก็ ศูนย์จุดห้า ก็ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งก็เป็น หนึ่งจุดห้า ครับขึ้นเป็นสองก็ สองจุดห้า สองจุดห้า ข้างบนนั่นมันเป็นสีส้มเพราะว่าสีชมพูหมด แล้วก็สีขาวก็หมดมีแค่นี้ก็เลยกลายเป็นสามสีครับครับซึ่งปีที่ผ่านมา ปีนี้ที่ผ่านมาก็น้ำท่วมจะต้องลุยเดินลุยน้ำบนบนทางบนสะพานนั่น ซึ่งระดับนี้ก็คือมันล้นบ่อแล้ว ระดับนี้คือระดับที่ล้นบ่อ หลังจากท่วมเสร็จก็แล้งเลย อันนี้น้ำแห้งบ่อเลยขึ้นสูงสุดจนต่ำสุดครับเอลนิโญ่นั่นเอง ปีที่แล้วลานินญาปีนี้เป็นเอลนิโญ่ เห็นกันชัดๆ อ่ะคลิปนี้จบแค่นี้ สวัสดีครับ